สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะฮะมีคนที่ใช้บริการอ่าทำใบ cer นะครับเขาส่งมาสามตัว ก็ผมจะมีบริการเช็คแท้ปลอมจากสินค้าตัวจริงเนี่ยอย่างที่ผมแจ้งให้ทราบเนาะว่าถ้าสมมติว่าบางทีเช็คแท้ปลอมห้าสิบเก้าบาทเนี่ยบางทีมันเห็นข้อมูลมันเป็นแค่รูปนั่นน่ะผมคิดว่า อันแน่นอนแหละบางตัวเนี่ยผมดูเป๊ะมันเข้าใจได้อยู่แล้วแต่ผมคิดว่าในหนึ่งร้อยตัวเนี่ย ผมอาจจะดูผิดสักตัวหนึ่งหรืออาจจะดูไม่เคลียร์ดูไม่ชัดเจนนะครับผมก็อาจจะตอบไปแบบ มองไปทางไหนดูแท้มากกว่าปลอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า ถ้าส่งมาอย่างเงี้ยนะครับมันจะฟันธงได้เลยว่าแท้หรือว่าปลอม และถ้าแท้เนี่ยครับผมจะมีใบ cer นะครับการันตีให้คำว่าใบ cer ของผมจะเป็นลักษณะแบบนี้นี่ลองดูจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ใบจะเป็นแบบนี้ ก็คือจะบอกว่าอกยาว detail ข้อมูลเท่าไหร่แล้วก็จะมีต่อไปจะมี คิว อาร์ code สแกนขึ้นเว็บไซต์ได้เลยนะครับว่าตรวจสอบได้ว่าเป็น offcollector เป็นใบ cer ของจริงนะครับแล้วก็ จะมีราคารับซื้อให้ด้วยจะมีราคารับซื้อให้ด้วยไม่ใช่ cer ปุ๊บแท้แล้วทำไมถึงไม่รับซื้อนะครับอันนี้ก็คือผมต้องดูให้ด้วยว่าผ่านหรือไม่ผ่านดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นมันแท้เหมือนกันนะครับราคาที่แบบมีแบบใบ cer ที่รับซื้อกับไม่ได้รับซื้อนะแต่ส่วนใหญ่ผมจะต้องดูให้มันผ่านเลยว่าต้องเป็นใบ cer แบบรับซื้อนะครับนี่มาดูตัวแรกกันบอลอันนี้เขาส่งมาตัวนี้อันนี้ลายมันเถื่อนบอลไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องดูลายอาร์บอลดูนะ แต่ขอขออนุญาตเช็คก่อนนะนี่นี่นี่ให้ดูป้ายเลยก็ได้นี่ป้ายนี้ ผมจับดูแล้วผมรู้สึกเลยนะอันนี้แท้ละเพราะเราได้จับตัวจริงเนี่ยวัสดุคือตัวนี้คอหนาป้ายนี้เป็นป้ายเนี่ยของแท้นะครับเป็นเป็นเสื้ออังกฤษนะครับนี่ตรงแขนนะให้ดูให้ให้ดูตรงแขนทีนึงนี่แขนเย็บแบบนี้ เห็นปะ แขนเย็บคู่ป่ะเห็นไหมนี่การต่อแขนแบบเย็บแบบเนี้ยมันไม่ได้เย็บด้านในเสื้ออันนี้คือแบบยุโรปเลยอันนี้คือของแท้ดูแค่เนี้ยรู้แล้วฮะพอเราจับปุ๊บเนี่ยรู้แล้วอันนี้ง่ายเดี๋ยวออกไป cer ให้เลยอันต่อมาอันนี้เป็นปีลึกครับอันนี้คือผมจับผมรู้ละแท้น้ำหนักผ้าได้ น้ำหนักผ้าได้เพราะว่าผ้ามันบางอันนี้คือยุคประมาณปลายเจ็ดต้นแปดปลายเจ็ดศูนย์ต้นแปดศูนย์ของเพย์บอยนะครับสมัยก่อนผมผ่านมาหมดแล้วพวกนี้นะเนี่ยครับ ลายเดียวตรงลายเดียวถูกต้องเลย ลายเดียวถูกต้องนะครับนี่เดินได้อย่างนี้จะมีขาวๆอยู่ข้างๆอย่างนี้เห็นไหม นี่ นี่จะมีด้านในเป็นเป็นขาวอยู่ข้างๆนะครับของแท้อันนี้เป็นผ้าเขาเรียกแต่ก่อนเขาเรียกว่ามีเลยองไหมบังเรียกผมเป็นบังบังมีเลยองเพย์บอยไหมแต่ก่อนบอลไหมตัวตึงเท่าไหร่ไทย ถ้าไทยถูกไม่ให้เลยห้าร้อยเนี่ย
สองพันนะ
แต่ก่อนตัวละประมาณหมื่นหมื่นห้าหมื่นหก จริงแล้วแล้วนี่ไซส์ใหญ่เลยนะปกติมันจะมันจะเล็กแบบประมาณ อ่าไซส์เนี่ยปกติมันจะอยู่ประมาณสิบเจ็ดยาวยี่สิบสี่อย่างเงี้ยสิบแปดยาวยี่สิบห้าสิบเก้ายาวยี่สิบหก นี่อันนี้คือไซส์ประมาณยี่สิบเอ็ดนี่หายากมากนะถ้าเป็นสมัยก่อนตัวนี้จะสองหมื่นนะฮะอันนี้ของแท้ครับนี่จุดสังเกตหนึ่งอย่างเงี้ยคอคอเสื้อ คอเสื้ออย่างเงี้ยมันจริงๆอ่ะ ภาษาไทยอ่ะมันมีคำเรียกว่าคอยกการเย็บป้ายฮะป้ายนี้เป็นป้ายเพย์บอยวัสดุเก่า มันจะคล้ายๆป้ายยามจะมีความวัสดุจะคล้ายๆป้ายเบลตันเบลตันยุคแปดศูนย์ ที่เป็นผ้าร้อยแต่นี่เป็นผ้าเจ็ดผ้าเลยองสิบสองเปอร์เซ็นต์อันนี้ของแท้